Đầu mong à đầu mong lúc li tư xe lờ này ya cả chỉ ma chê cú yo mù lờ đầu mong à đầu mong tư yo xong che lờ này ya cả chỉ tua chê cú yo chỉ to lờ.
Ôi, xiên tê mong gầu mong lũ trái chân chỉ tàu rong để nụ nhỏ bờ bề lù tỏ lũ xí hở rong mà cho có lòn thọ cu nhỏ.
要去路走查公要，要去药仓借古道，领头叫我出木头，古上个为不了手。要去路走查公要，要去药仓借古道，领路把我走得强，莫为奴古影子老。
Gầu mong gầu mong tư cho lù ta lời nè thọ có cho ma ê cú yên tua xưa. Gầu mong gầu mong tư do hậu lử lần tia thọ đủ lù xiên đê yên yo mò nụ rong.
哦，写进满朝梦，落得木达楼，这姑娘大个，到了时候容个叫姑郎这个娘。
Cú lù có chi yo đã có cú sa yo cú sai tao có yên chỉ mua ý tu rong cha yên chỉ mua ý tu rong đua cú lù có chi yo đã có cú sa yo cú sai tao có chỉ cho ma ma mê lên mùa có sai thế cú mà li tua.
要去路走查公要，要去药仓借古道，领头叫我出木头，古上个为不了手。要去路走查公要，要去药仓借古道，路把我走得强，莫为路过影子老。
เอาก่อนเชลิงนักการยันจงอ่ะ
ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากนะคะ Happy New Year นะคะ
ปีนี้ขอให้ทุกคนเที่ยวให้สนุกนะครับ
ขอให้ทุกคนอยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปนะครับผม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาค่ะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ
ทรงชาติหนัวทอจุกไปโซเล่งโจตูนอกกลางยอจงห้ามัวรู้มิ่งหมอคือจงหอโอจังดา
สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงทำอะไรก็ได้สิ่งนั้นนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองกับการงานครับ ขอบคุณครับ
ก็ปีใหม่นี้เนี่ยก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็คนที่ดูคลิปนี้วิดีโอนี้เนี่ยขอให้มีความสุขรวยๆเฮงๆ แล้วก็ปังๆกันนะคะทุกคน
ชงกูทำโมเดตุชงชาเตทอกว่านักการเงินจงฮะที่สมมอ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้แบบมีความสุข มีแฟนดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ปีนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีความสุขนะครับ
สวัสดีปีใหม่ ขอให้ทุกคนมีร่างกายแข็งแรงครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ไม่มีไข้ไม่มีเจ็บป่วยรวยๆทั้งปีค่ะ
ปีใหม่นี้ก็ขอให้เจอในคู่เร็วๆนะครับ ร่ำรวยเงินทองมากๆและมีความสุขมากๆครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ ผมนี่ยังโสดอยู่นะครับ
ก็สวัสดีปีใหม่ครับ ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง หวังสิ่งใดก็สมปรารถนา
อ่าคุณยองชงเชียร์นะอยากอ่าตุจ้ออ่าชงเชียร์อ้อเชียร์นึงกับเล่านะอยากทอกันเน่เออไปมองชวนเล่งชวนตู้นอกการยอรองเทียเอ่อจีชอมองมองมองแกงนะอยากยอรองชงเชียร์นะ
啊，路上车道路挪哈，古透过说个了这个，佢地说个了啊，那张说个了，朋友说个了啊，有没路时候到那路上车那忙说个了，那干要用啊，只说么忙忙嘅说个了，我啊我拿到到拿到好นะ
กูรู้ก็ชียอดาก็กูสายว่ากูสายต่อก็ยังชีมัวอีตูจงชายังชีมัวอีตูจงดัวกูรู้ก็ชียอดาก็กูสายว่ากูสายต่อก็จีจ้ามามาไม่เล่งมัวก็ใจเทกูมาลีตัว
要去路走大公哟，要去有层节古堡，领头叫我出木头，古上到为不了死哦。要去路走大公哟，要去有层节古堡，你路把我走得强，莫为路过影子老。